สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 687 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณท่านมากที่มาช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้ คนที่เจ้าต้องขอบคุณน่าจะเป็นมู่เฉินมากกว่า ขอบคุณอย่างนั้นเหรอเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ต้องการช่วยพวกเราดังนั้นเขาจึงไปต่อสู้กับฟางอี้ในการดวลเพื่อถ่วงเวลาเท่านั้นผู้บัญชาการเหยี่ยวโลหิตอย่าได้กล่าวอะไรมั่วๆหากผู้บัญชาการมู่ไม่มาช่วยเหลือท่านท่านคงจะโดนกองทัพจระเข้สวรรค์ทำลายไปหมดแล้วที่มู่เฉินตกลงยอมรับคำท้าดวลก็เพราะเขาต้องการที่จะยื้อเวลารอกำลังเสริมของพวกเราให้มาถึงยังไงล่ะไม่เช่นนั้นเจ้าคงจะไม่สามารถอยู่รอดจนกำลังเสริมพวกเรามาถึงได้แน่ อย่างนั้นเองเหรอ ผู้บัญชาการเหยี่ยวโลหิตเจ้าโลภมากและไม่ระวังตัวเจ้าเลยถูกกองทัพจระเข้สวรรค์ปิดล้อมและเกือบทำให้ผู้บัญชาการมู่และผู้บัญชาการจิวโยเจอกับอันตรายถึงชีวิตเจ้ารู้ความผิดพลาดของเจ้าหรือยัง ข้ายอมรับสิ่งที่ผู้บัญชาการหยกคีรีสอน ผู้บัญชาการมู่เฉินและผู้บัญชาการจิวโยสิ่งที่ข้าเคยทำในอดีตล้วนเป็นสิ่งที่ผิดและข้ายอมรับความผิดข้าต้องขออภัยพวกท่านด้วยผู้บัญชาการเหยี่ยวโลหิตไม่ต้องใส่ใจไปพวกเราทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตกงเวสสวรรค์เป็นเรื่องปกติที่พวกเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูเหมือนว่าความคิดของเจ้าจะนำข้าไปอีกก้าวแล้วข้ายอมรับความผิดที่ข้าผิดและเมื่อสงครามการล่าครั้งนี้สิ้นสุดลงข้าจะขอโทษพวกเจ้าอีกครั้งพวกเราไปกันเถอะ เขาไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกเสียหน้าไม่น้อยเลย ผู้บัญชาการเหยี่ยวโลหิตมีความภาคภูมิใจในตนเองสูงดังนั้นอย่าไปจริงจังอะไรกับเขามากเลย ในเมื่อเรื่องต่างๆที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เราก็ต้องจากไปเหมือนกันแล้ว ใช่แล้วละพวกเรายังต้องสำรวจซากโบราณอีกต่อไปถึงเวลาบอกลาแล้ว เดี๋ยวก่อนพวกท่านทั้งสามข้ามีเรื่องจะพูด เจ้ามีเรื่องอะไรจะพูดอย่างนั้นเหรอ พวกท่านทั้งสามทำไมพวกเราไม่เข้ามาร่วมกันล่ะเมื่อมีผู้คนมากขึ้นเราก็จะมีพลังมากขึ้นและเราก็จะได้สมบัติเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน หืม <laughs> พอดีว่าข้าชอบอยู่คนเดียวและไม่ชอบเข้าร่วมกับคนอื่นนะ ข้าเองก็ต้องขออภัยด้วยข้ามีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องจัดการดังนั้นข้าจึงไม่ขอเข้าร่วมก็แล้วกันผู้บัญชาการมู่ถ้าหากพวกเราตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นแน่นอนว่าพวกเราจะมีพลังมากขึ้นแต่ประสิทธิภาพในการค้นหาซากโบราณก็จะไม่ดีเท่ากับการแยกย้ายกันทำงานอย่างแน่นอน มันก็ไม่เสมอไปหรอก พวกท่านทั้งสามข้าสงสัยว่าท่านเก็บเกี่ยวยาหยุนหลัวได้เท่าไหร่กันแล้ว เราโชคไม่ดีเราพบเพียงซากโบราณระดับ3และเก็บเกี่ยวได้เพียง200เม็ดเท่านั้น ส่วนข้าเก็บมาได้เพียง300เม็ดเท่านั้น ส่วนทางข้านั้นได้มามากถึง500เม็ด เช่นนั้นพวกท่านลองทายดูสิว่าข้าได้มาเท่าไหร่ ดูจากสีหน้าของผู้บัญชาการมู่แล้ว ท่านคงจะได้กำไรมามากแน่ๆ600เม็ดใช่หรือไม่ ผิดแล้วละ ถ้าอย่างนั้นท่านได้มาเท่าไหร่กันแน่ ผู้บัญชาการมู่ท่านได้มาเท่าไหร่กัน ข้าเก็บเกี่ยวได้ 1,200 เม็ด จริงอย่างนั้นหรอผู้บัญชาการมู่ไม่ได้โอ้อวดพวกเราใช่ไหม ท่านค้นพบซากโบราณระดับหนึ่งแล้วหรอ ข้ายังไม่ได้ค้นพบซากโบราณระดับหนึ่ง แต่ข้ามีวิธีที่จะค้นพบซากโบราณระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าท่านจะมีพรสวรรค์มาก แต่ท่านก็ไม่ควรพูดว่าจะสามารถค้นหาซากโบราณระดับหนึ่งได้ ท่านมีวิธีจริงๆอย่างนั้นหรอ ข้าได้รับสมบัติหายากจากสนามรบและสามารถค้นหาตำแหน่งของซากโบราณได้ จริงอย่างนั้นเหรอ นี่เหรอคือสิ่งประดิษฐ์ที่ท่านหมายถึงนะ ยายุนหลัวจำนวน 1,200 เม็ด นี่คือหลักฐาน ยายุนหลัวมากมายจริงๆ ผู้บัญชาการมู่พูดจริง ด้วยความช่วยเหลือของสมบัตินี้เราจะได้ผลลัพธ์เป็น2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงแค่ครึ่งเดียว เมื่อสำรวจซากโบราณหากพวกเราโชคดีเราจะเจอกับซากโบราณระดับหนึ่งด้วย เดิมทีเราต้องการให้ผู้บัญชาการทั้ง5ก่อตั้งพันธมิตรและใช้สิ่งประดิษฐ์นี้เพื่อกวาดล้างสมบัติในสนามรบทั้งหมด แต่เนื่องจากพวกท่านไม่มีใครสนใจ ข้าเข้าร่วมด้วย ข้าเองก็เข้าร่วมด้วย ข้าก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพวกท่านมีเรื่องด่วนหรอ ไม่ใช่ว่าพวกท่านมีเรื่องด่วนหรือไง ไม่ใช่ว่ามันไม่คุ้มค่าหรอกเหรอ ผู้บัญชาการจิวโยอย่าพูดเช่นนั้นเลย ด้วยสิ่งประดิษฐ์นี้เราเข้าร่วมอย่างแน่นอนอยู่แล้ว เช่นนั้นพวกท่านสามารถเข้าร่วมได้เลย ผู้บัญชาการทั้งห้าได้รวมตัวกันก่อตั้งพันธมิตรแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะกวาดล้างเอาสมบัติทุกชิ้นไปแล้ว